บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC
โอเคเดี๋ยวเอา
วันนี้เป็น
มา 3ถุงเดี๋ยวผมแยก
วันที่ ทีมงานของพวกเรานะผมจะออกไปสำรวจ
ใส่ลังนี้เนาะเอาลังนี้ไปด้วย
ดู ตามที่มีชาวบ้านมาแจ้งกับพวกเรานะครับผม
คนละถุงแบ่งกัน
ทีมงานเราจะเข้าไปสำรวจดูว่า สมควรให้การช่วยเหลือแค่ไหนนะครับผมซึ่งร้านเอกกี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนะ จบภารกิจร้านเอกกี้แล้วก็จะออกไปสำรวจต่อนะครับผม ตอนนี้ทีมงานก็กำลังจัดแยก เอาไปใครนะฝากบ่
ครับผม
ฝากใครบ้าง
บ้านสี่หลังครับ
ที่เราไปสำรวจใช่ไหม
ใช่ครับ
เก่งจังเลย เก่งมากเลยค่ะ
โอเค
<laughs> นะครับผม พวกเราก็เป็น YouTube จิตอาสานะครับผม ที่คอยให้ช่วยเหลือ สังคมนะครับมอบโอกาสให้กับ คนอื่นนะครับผม
อันไหนได้ยังชูรส
ซึ่ง
มาแล้ว
สิ่งที่พวกผมได้รับก็ นอกจากจะได้รายได้จาก YouTube ก็มีความสุขนะที่มีรอยยิ้มนะครับผม ที่ได้ช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้นนะครับ
3 ถุง
นี่ครับทีมงานเราก็มีอยู่ 4-5 ช่อง 6 ช่อง 7 ช่องนะครับผมรวมถึง คนบ้าเห็ดนะครับผม FC โอ้ยแต่เลยว่าเห็ดแต่งตัวที่จ้าเหลือเกิน
เหมือนกันหมด
โอ้โห น้องปอนอายป่ะปอน
ปอนไม่อายหรอกน้องปอน
เสื้อไม่มีลายเลยเอาลายมาดิไหนลายจริงๆอ่ะ
นี่ อยากได้กระเป๋าแบบนี้อ่ะ
ดูสายตาหนักกลัวเลย
ปอนเป็นนี้นะปอน
ไม่กลัว ปอนเลย
เอาชุดของบ้านสามนอมาใส่ด้วยนะฮะทุกคน
ท่านตานี่น่ากลัวอยู่เฉยน่ากลัวเลยปอน ครับผม
กลัวไปใช่เหรอพี่บ่าวอ่ะ
โอ้ยกลัวดิใครไม่กลัวล่ะ
ขึ้นรถไปเลยนะ
ใครไม่กลัวปอนก็บ้าแล้ว
โอ้ หอมของแกงเลย
นะครับผม
โอ้เจ๊ลายขี้งูแต่คอยตกใจ
ทีมงานพวกเราก็
เจ้า
เต็มเปรี้ยนะเต็มเปรี้ยพร้อมที่จะช่วยเหลือสังคม
อ้าวนี่ลูกพี่
ฮะ
บอกลูกพี่เลย
เดี๋ยวบอกมา
พอดีว่า
ลูกพี่รู้ทุกอย่างแล้ว
ยัง
รู้แล้ว
วันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะออกไปเดินทางเนี่ยทางผู้ใหญ่ใจดีน่ะท่านก็เลยสอบถามมาว่าจะผ่านไปใกล้ๆกับบ้านสามพี่น้องไหม
อืม เออ
ผมก็เลยบอกว่าผ่านไปอยู่ครับ
เออ
ท่านก็เลยฝากของไปเป็นความคิดถึง
อ๋อ
นะเป็นความคิดถึงซื้อของไป500 บาทพร้อมกับ
อือหือ
อ๋อ
เงินสดเอาไปมอบ
มา
มาบอกเย็นๆน้องเย็นต้องนั่งต้องร้อนหน่อย
ไป
มีใครเย็นครับ
แต่แล้วเอาไปมอบเงินสดอีก 1,000 บาท
อ๋อ
และอีก500 บาท
แล้วก็มอบอีก500 บาทเพื่อซื้อของฝากบ้านหลังที่เราจะ
โอ
ไปสำรวจ้
เจ๋วครับเจ๋วเลย
จะได้มีอะไรติดไม้ติดมือไป
เพื่อแบบ ติดไม้ติดมือไปเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ดีมากเลยดีมาก
ครับผม
โอเคเนาะ
นะครับผม
ประมาณนั้น
เจ๋ว
ก็ขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจ็ดี
โอ้ FC ก คือวางแผนอย่างดีเนาะแทนพวกเราด้วยเนาะ
อ๋อ
ดีเลยไปสำรวจเฉยๆก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะต้องมีของฝากด้วยดีมากเลย
ครับ
นายขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งที่นำของนำอะไร
ครับผม
มาด้วยกัน
ครับผม
ครับผมขอบพระคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านไม่ประสงค์ออกนามนะแต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าใคร
ใช่
ครับผม
รู้แหละ
ก็ขอให้ท่านเนาะ
โลโก้
มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ครับ
มีแล้วก็ขอให้มีขึ้นไปอีกเนาะนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้คุ้มครองท่านแล้วก็ครอบครัว
ครับผม ครับ
นะครับร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1เนาะ
ครับผม
ครับสาธุครับ
โอเคนะครับผม
ครับสาธุครับมา
แล้วทีมงานเราสู้ไหม
สู้ดิ
สู้ ทวนสู้ไหม
แบกขึ้นรถ
ก้าวสู้ไหม
วันนี้
ก้าวไม่สู้อ่ะ โอ้ เหลือนึงเกือบแล้ว <laughs> ทีมงานเราพร้อมนะ พร้อมครับ พร้อมที่ทำความดีต่อไปนะครับผม
เดี๋ยวมันสายเนาะ
ใช่นะครับ
เราต้องไปอีก
ถามทีมงานแบบนี้ สู้ไหม FC ตอบแบบนี้ สู้ครับ ไป บุก ผมว่าไม่อยากจะไปต้องไปแหละ พาไป <laughs> ว่าไม่อยากจะไป ไม่อยากจะไป เอาไป ไป ไป ต้องไป อ่ะ ไป ไป อ่ะ นะครับ ไปกับทีมงานนะครับผม บุก
แก้วใบหนึ่งก็แพงอยู่นะ
ไม่ หมายถึงน้ำแข็งนะ
โอ้โห ผมว่างานนี้ไม่จบแน่เลย <laughs>
น่าจะ 2 บาท
เดี๋ยวออกเดินทางนะ เอารถไอ้ในเดินทาง รถไอ้ในนะครับผม เดี๋ยวคอยดูตอนต่อไปครับว่าเราจะไปสำรวจบ้านกี่หลัง หลังไหนบ้างนะครับผม วันนี้ก็ช่วยมาชมมาสรุปพร้อมกันว่า ครอบครัวไหนที่สมควรให้การช่วยเหลือมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวก็ ว่าเราก็ทำงานร่วมด้วยช่วยกันนะ ไม่ว่า FC แล้วก็พวกเราก็มีส่วนร่วมในการทำความดีครั้งนี้นะครับผม FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจก็คือ อ๋อ
ไม่ใช่ได้ย้าย
เอาใจสดนะ
แยกย้ายทางไหน เอ้ย ลูกพี่ ลูกพี่
ฮะ
ผม
เออ แต่ไม่มีเซ็นนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เท่าไหร่
นี่ไง
โอเค
เออ
ผมเป็นหนี้คุณ
เออ ไม่มี ไม่มี ไม่มี
ไม่ เงินวันนั้นน่ะ 100 บาทอ่ะ
เออ
ผมยังไม่ได้ให้คุณ
เออ ไม่เป็นไร
จบคลิปไหมเนี่ย
เออ
เดี๋ยวขอเงิน 100 บาท
ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อน สวัสดี
เออ มีนี่ใช้นี่นะ อย่าไปไว้นานเนี่ยลืม
ข้าววันนั้นแล้ว
เออ
ไม่ได้ให้พี่บ่าว
เออ มาเลย มาเลย เมียใหญ่ถามบ่อยวะ เงินทองมันของนอกกาย ไม่ตายก็หายาก
ของนอกกาย มันไม่ตายต้องหาใหม่หรือเปล่า
ไม่ตายก็หายาก
ยากเลย
นอกกายไม่ตายหา
ลูกพี่ นี่นะฮะ ทุกคน
เออ
ให้แล้วนะฮะ
ดีแล้วที่มันไม่ให้ผมถาม ผมถามแล้วยุ่ง
เออ ผมไม่ให้ถามหรอก
ผมถามมัน
โอเคครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอาดอกอ่ะ โอเคนะครับผม ทีมงานพวกเราก็พร้อมครับ พร้อมลุยนะครับผม รับคำยืนยันจากทีมงานแล้วว่าพร้อม
เอาลูกพี่ทอน
มีทอนด้วยเหรอ
เซอร์เมื่อกี้
เออ ดีแล้ว อย่าให้ผมถามบ่อย <laughs> รอ สวัสดีครับ